มา เรียกว่าอะไรอ่ะ อืม live unbox โอเค ใช่ใช่ใช่ก็คือ ก็คือตอนนี้แบบว่ามีแบบว่าของที่แบบทุกคนส่งมาให้ใช่ไหมคะ แบบว่าส่งไปที่บริษัทใช่ไหมซึ่งแบบ เราเพิ่งได้ไปเอาของมา แล้วก็มันเยอะมากก็เลยแบบว่าจะมา live unbox ในวันนี้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ โอเค ก็ อันนี้น่าจะเป็นของรวม ซึ่งเป็นอันนี้นะคะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่เคยทำอย่างนี้เลยอ่ะ <laughs> อ่า อุ้ยน่ารักจัง อุ้ยน่ารักอ่ะ อืม นี่ น่ารัก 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 ทำไมพี่โจให้ของหรือยังครับ ของอะไรคะ ของอะไรเหรอ เราอาจจะยังไม่เจอโจมั้ง อืม สวัสดีค่ะทุกคน วันเกิดจะมาแก่อีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลยค่ะ ดูก่อน ดูก่อนนะ ว่าแบบ จะแบบว่างมาทำ หรือเปล่า อุ๊ย หรือคืออันนี้เหรอ ใช่ปะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ มันคืออันที่ อยู่กับโจเหรอ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ปะหรือไม่ใช่ อันนี้อ่ะ ใช่ปะ ใช่ unbox จากเพื่อน Beautiful Duty สวัสดีเป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยหรือเปล่า วันนี้ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะวันนี้ไม่เหนื่อยเลย อืม ว้าว ขอบคุณนะคะ เราก็จะเชื่อในตัวเองเยอะเลย เดี๋ยวไปอ่านนะ ขอบคุณค่ะ เอ่ม คือมันมีของที่แบบแกะไปแล้ว แบบที่น่าจะเป็นของของแบบหลายคนนะ เราก็เลยแบบว่าดูมาด้วย หยิบมาด้วย โอ้ อันนี้นะคะ ทำไมช่วยตั้งชื่อกีตาร์หน่อยได้ไหมกีตาร์สีดำ สีดำหรอ อุ๊ยคำตอบเราจะดูแบบไอ้นี่มาก เลยอะแต่นี่ชอบแบบ ชอบชื่อคุโระมาก คุโระภาษาญี่ปุ่นแปลว่าสีดำค่ะแหน่ดูการ์ตูนเยอะแกความรู้ <laughs> แล้วจะให้ความรู้จักอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เออชอบชื่อคุโระค่ะ อืม เออทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะช่วงนี้ที่เราเปิดเพลงญี่ปุ่นเพราะว่าฟัง เพลงประกอบเมะอยู่ <laughs> เพลงมันพอแล้วก็ฟังนึกออกไหม อืม โอเค What is this นี่คืออะไร วู้ วิขอบคุณนะคะน่ารักมากเลย มีโพลารอยด์ด้วย นี่ ขอบคุณค่ะ อืมรูปในไอจีใช่ไหม เอ้ยมีรูปหัวโจด้วย ขอบคุณค่ะ หืม ขอบคุณนะคะ การ์ดเหรอหรืออะไร การ์ดเหรอ อ่าเราเองขอบคุณนะคะเออเราก็ชอบรูปนี้เหมือนกัน ที่ไปถ่าย ที่ไปแบบว่า เรียกว่าอะไรนะ งานศิลป์เย่ ขอบคุณนะคะ แป๊บนึงนะ เออ คือเราอะมาฟังเพลงใน channel นี้ เออ channel ชื่อ The First Take ค่ะ ของญี่ปุ่นมั้ง ใช่แหละต้องญี่ปุ่นอยู่แล้วแหละภาษาญี่ปุ่นขนาดนี้ แล้วคือตอนแรกเราไปฟังเพลงหนึ่งของแบบลิซ่า ไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงนะคะ
歌わせてくれる
เขาแบบชื่อน้องลิซ่าเหมือนกัน
かくれんぼの
แล้วก็มาเจอเพลงนี้
ダンスドリルみたいな
กำลังจะเปิด แล้วพอไม่ได้รู้จักเขาด้วย ไม่เคยฟังด้วยแล้วพอฟังแล้วแบบ
とても大切な曲になってます。
ว้าว แบบดีจัง อะไรอย่างเงี้ย ค่ะแชร์ เป็นการขายเพลงค่ะทุกคน เออ
心を込めて歌うので
คือแบบ the
聴いてください。
The first take มันคือแบบว่า น่าจะนี่เดานะ น่าจะแบบว่าเป็นแบบเทคเดียว ร้องสดเทคเดียวอะไรเงี้ย แบบเพลงเนี้ยดี เราแบบว้าวมาก แบบไม่ไม่รู้จักเขาด้วย แล้วก็มาฟังแล้วก็โอ้ดีจัง
多分私じゃなくていいね。余裕のない二人だったし、気づけば
มูดมันดี โอเค
喧嘩ばかりしてさ、ごめんね。ずっと話そうと思ってた。きっと私たち合わないね。
มาแกะต่อ อันนี้ค่ะ ขออนุญาตตัด
二人きりしかいない部屋でさ、あなたばかり話していたよね。もしいつかどこかで会えたら今日のことを笑ってくれるかな。
ว้าว หนังสือเหรอ
理由もちゃんと話せないけ
ต้องเป็นในแบบของเราไม่ใช่ในแบบที่เขาอยากให้เป็น
あなたが眠った後に
ใช่ค่ะทุกคน เป็นตัวเองนะคะ
泣くのは嫌。声も
เป็นตัวเองในแบบที่เราอยากจะเป็น ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะอ่าน
不器用なとこも
เดี๋ยวจะอ่าน
全部全部
อุ๊
嫌いじゃないの。ドライ
แล้วก็อันนี้ค่ะ
みたい。君との日々もきっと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 色あせる。
อืม อืม
多分君じゃなくてよかった。もう泣かされることもないし、
แป๊บนึงนะ อยากได้คัตเตอร์มากเลยอะ
私ばかりなんて言葉もなくなった。あんなに悲しい別れても
เราจะแกะกล่องพังก่อน เออ
時間が経てば忘れてく。新しい人と並ぶ君はちゃんとうまくやれているのかな。もう帰もう見たくないからさ、変に連絡してこないでほしい。都合がいいのは変わってないんだね。でも無視で
พี่มายชอบเมนเรื่องไหนที่สุดเขาอุ้ยเลือกไม่ได้เลยค่ะเลือกไม่ได้จริงๆ อืมมันแบบเราชอบหลายแบบมากเราชอบหลายเรื่องมากเพราะฉะนั้นแบบ เลือกให้เลือก ยากเลยค่ะ แล้วคือเราอะดูเยอะด้วย อืมว้าย แป๊บนึงนะ What is this? มีโน้ตด้วย
色あせる。
เนี่ยลองได้ด้วยงงฟังไม่กี่ครั้งเอง อืม อืมอยากฟังอันนี้ อืม ดีค่ะ <laughs> แนะนำลิปของอีฟแซงหน่อยฮะเอ่ม รุ่นที่เราใช้มันเป็นตัวฝาสีทองอะค่ะ ตัวที่มันเป็นแบบจิ้มจุ่มสีทองอันประมาณเนี้ย ก็ดีนะ สีสวยด้วย แบบเราเรา test อะเรา test กับสีประมาณนั้น ไม่ค่อยทาสีจัดด้วยมั้ง ก็เลยแบบว้ายเลือกสีที่มันค่อนข้างจะแบบ เออโอเค แล้วก็ใช้แบบใช้ได้ทุกวันอะไรเงี้ย พี่มาเรียนจบแล้วใช่ไหมครับ เรียนจบแล้วครับ Here have a
When you walk
note ด้วย
as if it knows that you caught my eye. It's jealous that you light up my life.
ขอบคุณค่ะ
And when the rain pours in full force, it tries to ruin all of our
หืม
Oh, but it
เลยเหรอ
not much though.
ขอบคุณนะคะ ดีออว่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย
Make sure this
Really have come true.
And gravity
Try to push me
down. There's no chance when you're around.
<laughs> ทุกคนยังคงคัตเตอร์กันอยู่เหรอ
And nothing can stop us.
คืออะไรคะ ว้าว
Us now. The view of the ocean, no.
ลิปดีออ ขอบคุณค่ะ
They boast of
สีอะไรอะ รุ่น Classic Matte เหรอ
But darling, you surpass them all. I've been blessed.
ขอบคุณค่ะ
The privilege of loving
โอ้ วิสีสวยจัง
babe.
อุ้ยสีที่เราสีที่เราใช้แน่ๆอ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เออสีที่เราใช้แน่ๆอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
Force and force that tries to ruin all of our plans.
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเอาไว้ข้างๆก่อนนะ There's not much the world can do. Keep me away from ว้ายขอบคุณค่ะ โค้กมาเหรอ พี่ไม่ขอสามรูปน่ารักน่ารักหน่อยค่ะ ได้ค่ะ
And gravity tries to push me down. No chance when you're around. Honey, we'll
<laughs> เกินสามแหละ โอเค จะไปกล่องต่อไปนะคะทุกคน Us, nothing can stop คือสิ่งนี้ โอเค เอ๊ะ spoil จูจูสึให้ฟังหน่อยงับ spoil เหรอ คนตายเยอะมากค่ะ ถ้าอ่านมังงะก็คือคนตายเยอะมากค่ะ ตัวละครตายเยอะมาก พอแล้วเลิก Reality better. There's not much, not much the world can do.
นี่คืออะไร ว้าย หืม เออน้องพันเยอะมากเลยนะคะทุกคน ใช่ใช่ไหม แจนเหรอ ใช่ปะ ใช่ไหมอ่ะ เออไม่ใช่แจนพี่ทยงเหรอ